วันนี้นะครับเราจะมาดู one of the best scorer in the NBA หรือหนึ่งในคนที่ทำแต้มได้เก่งที่สุดใน NBA นะครับผมและเขาคนนั้นนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเควินดูแรนต์นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาดูเควินดูแรนต์นะครับเล่นใน Elite NBA Run นั่นก็คือการซ้อม scrimmage ของ NBA player นะครับเป็นการพัฒนาฝีมือกันในช่วงที่ยังไม่ได้แข่งนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเควินดูแรนต์นะครับก็จะไปเจอ NBA player หลายคนนั่นแหละนะครับผมแต่คนที่ผมอยากดูเลยก็แน่นอนครับเควินดูแรนต์นะครับแล้วก็เดริสการ์แลนด์นะครับหนึ่งในคนที่เลี้ยงบอลที่เก่งที่สุดใน NBA สำหรับผมเลยนะ แล้วก็อีกคนนึงครับเชตครับคนคนนี้คือเขามีบิลที่คล้ายๆ KD ผมก็อยากรู้ว่าถ้าเจอกันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอย่าหมูพนำเองครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สลิมริปเปอร์ฮะ เปิดมาก็เจอเช็ดก่อนเลยนะครับผม ใจ KD แม่งไม่พลาด2แต้มจริง แต่เมื่อกี้น่าจะจุกอยู่นะเช็ด <laughs> เจอ bump เข้าไปที่อกที่ท้องนะฮะ Good flow. Bro, chill with the left. Damn, that's so tough. ใช่ dribble ไม่เท่าไหร่แต่ขึ้นซ้าย float เมื่อกี้คือสุดสุดจริงอะ Bro, who's gonna guide you, bro? <laughs> แต่หนึ่งสิ่งเลยนะครับที่การ scrim กันอย่างนี้ของพวก pro player เนี่ยที่เป็นข้อต้องห้ามเลยคือห้ามทำให้เจ็บกันนะครับ คือแม่งสำคัญมากเนาะเพราะว่าเป็นอาชีพนะครับผม Oh my god แม่งดูง่ายชิบหายเลย Good shot. Oh. Damn. Good steal. Hey.
ดาเลสก็คุกหน่อยไป อือฮึ That's insane. ช็อตพวกนี้คือเป็น regular shot ของ NBA player นะเพื่อนเนาะ คือแบบ <laughs> คือแม่งเห็นช็อตอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นแบบข้างนอกก็จะ damn เฮ้ยเชี่ยมึงยิงลงได้ไงวะ แต่ถ้า NBA player คือแบบเหมือน lay up อะ เนาะ แม่ง เขาคืออีกขั้นหนึ่งแล้วนะฮะ Dude, that is so nice. เนี่ยแหละครับผม นี่คือช็อตที่แม่ง unguardable ของ KD เว้ย mid range king จริงเว้ย คือไม่ใช่แค่บิวของ KD ที่แม่งแบบ โกงแล้วนะ สไตล์การเล่นของเขา ความ consistent ในความแม่นของเขาเนาะ เออ แล้วตัวแม่งยาวขนาดนั้น มันยังมี agility เหลือที่จะแบบ get from place to place ได้อีกเพื่อนๆคือแบบเคลื่อนไหวได้ดีอีกด้วย Bro, that is unguardable. What the <laughs> ทำอะไรไม่ได้จริงวะ Nice shot. คือถ้ามึงแบบ ถ้าคุณจะตัวเล็กแล้วเข้าไปเล่น NBA ก็คือคุณต้องแบบ special จริงๆอะ ดูอย่างดาเรียสการแลนด์ดิแม่งแบบ talent อะ โกงชิบหายเลยเช็ด ดูแล้วฟินชิบหายเลยครับผม ดูแล้วฟินจริงครับ ดูพวก NBA player เล่น jumper แม่งสวยจังวะ ตัวยาวขนาดนั้นมันมี handle ขนาดนั้นได้ยังไงวะ เพื่อนๆคิดดูดิเขาต้องฝึกแค่ไหนอะ ตัวใหญ่ขนาดนั้น ตัวยาวขนาดนั้น แต่ไม่แบบ เลี้ยงบอลได้ขนาดนั้นนะเพื่อนๆ โอเค Oh my god ยัดสองคนครับ เกินพี่ ไม่กลัวเจ็บหน่อยหรอ โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ แม่งดังกันยัดกันไปว่าเล่นเลย เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นิดนึงเขาคือใครวะ ออกแค่แบบเพื่อนๆเนาะเออไม่มีอะไร <laughs> ผมนึกว่าแบบเป็น scout report มาจดเกี่ยวกับการเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นั่นเป็นแค่เพื่อนๆกันเฉยๆฮะ ไม่ใช่ scout report แนวแบบ recruit นะ แต่เป็นแบบว่า player ควรปรับอะไรตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่า อะไรเงี้ยผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนๆ Bro แม่งเวอร์จัด โอ้โหผมกำลังจะพูดเลยถ้ามันยิงลงนะ Nah, you're not guarding KD, bro. Oh, no. กาแลนมึงเกินไปเปล่าวะเพื่อน เฮียแม่งแบบ โคตร main character เลยว่ะกาแลนอะความสูงแค่นั้นแต่แม่ง talent จริงเพื่อน เฮ้ย Shot. Good D though. <laughs> มองเส้นมองเส้น คือ KD แม่ง เวลาใครโดน KD กันนี่ร้องไห้อยู่นะ แขนแม่งยาวชิบหายเลยเพื่อน เวลา contest ทีคือแม่งแบบ ขึ้นหน้าแล้วฮะ <laughs> บัม โอ้ nice play เชียเทจัดฮะ fake pass ปุ๊บ ดึงกลับ โอ้โห nice nice
Yeah, Evan kind of looking OD today, bro. Evan kind of looking OD today.
Damn โอ้ยจะแม่งดันเช็ดกูปิวเลย โอ้ nice โอ้ nice pass เหรอมองไม่ค่อยเห็น เออ โอ้โอ้
Yo, son, I don't know what I've been watching today, bro. Yo, son, I
Bro, what?
don't know what I've been watching today, bro.
เอ้ยมึง Hey, side step, bang. แม่ง quick oh hit that. This guy's a pro, like pro อ่ะ คือเราดูออกเลยว่าแม่งคือแบบ คือแม่งแยกชั้นจริงเว้ยเพื่อน NBA player แม่งสุดจริงว่ะ แม่งคนละขั้นกับนักบาสทั่วไปแบบ คนละขั้นเลยอ่ะเพื่อน สิ่งที่แต่ละอย่างที่เขาทำแม่งคือแบบ ดูแค่เขาฝึกเล่นกันแม่งคือดูเหมือนดูไฮไลท์แล้วอะ These guys are different, bro. Yeah, this guy's getting cooked. Oh, nice pass. อู้ Fake สวยจัด fake สวยจัดเรียบร้อยครับเช็ดโดน hook ผมบอกเลย play นี้เช็ดโดน hook ชัวร์โอ้ good D โอเคแชท Hey เช็ด defense ดีว่ะ KD ขอโอกาสอีกรอบนึง That's so tough. That's so bro. ใครแม่งกันลูก fade KD ได้บ้างวะเพื่อนเพื่อนเมนไว้หน่อยนะเว้ยใครแม่งเคยแบบ กันลูก fade แบบของอันนั้นของ KD ได้แบบตบหรืออะไรก็ตามอ่ะ คือเมนไว้ใต้คอมเมนต์ผมทีผมจำไม่ได้จริงๆว่ะ แบบ moment ไหนที่แม่งมีคนกันลูกนั้นได้แบบจริง ๆ อ่ะ หรือใครที่แม่งแบบกันเก่งๆอ่ะ Damn. That's deep. Damn, Garland is insane, bro.
เออ เช็ดกูบอกกูทำได้เหมือนกัน <laughs> กูมี inner KD อยู่ That's so tough. That's คือแม่งทำอะไรไม่ได้เว้ย คือมันกันไม่ได้เว้ย KD บอกกูขอไอ้คนเนี้ย Yeah, bro. Can do nothing. คือถ้าแม่งยิงลงก็แม่งยิงลงอ่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> ทำได้มากสุดก็ contest นิดหน่อย Nice pass.
6-3 Moses. 6-3 Moses.
โคตรชอบเลยว่ะ เพื่อนๆรู้จักเฟเลปะผมชอบเฟเลมากเลยเว้ย พวกเฟเลไอไม่ใช่เฟเลด้วยแล้วก็พวกเจลลี่แฟมอ่ะ คนที่เลแบบเยลลี่เยลลี่อ่ะเพื่อน ผมชอบมากเลยนะครับแม่งแบบสุดจริงเว้ย เฮ้ย ไม่ขย่งก็ถึงแป้นแล้วเช็ดอ่ะ อืม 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 <laughs> โทษนะ อ้าว in to out in and out เว้ย Good contest. Ooh, better offense. Contest ดีแล้วนะ แต่ยิงแม่นกว่า เฮ้ย damn คนบินได้ คลาร์กสันนะ To Chet. No. หลุดมือฮะ โดนเด โอเค โคตรคลีนเลยว่ะ Nice pass. Good shot. สวยครับ
9-8, AJ, 9-8.
ไอ้ โอ้ย โอ้ ตบเป็นลูกวอลเล่เลยฮะเมื่อกี้ Nice. ไปเว้ย จะจบไหม จะจบไหมวันนี้ <laughs> Good dish. Nice shot. เฮ้ย Nice pass สวยครับ เชี่ยแม่งเร็วชิบหายเลยกาแลนอะ เอาขึ้นโลโก้งี้จบปะล่ะ GG โอ้ย โอเค เรายังไม่จบเอานึกว่าจบแล้วโอ้โห Alright เกมยัง เกมแล้ว โอเคครับ ก็สนุกดีนะ นานๆทีดู NBA player เขา scrimmage กันก็หนุกดีนะครับ เพลินดีนะ ก็คือเป็น top level ของ skill นั่นแหละนะครับผมคือเป็น the best of the best นั่นแหละนะครับ เราได้เห็น move ที่แม่งแบบสุดจริงนะครับ คือเอาจริงแต่ละ play ทุก play แม่งแทบจะเป็นแบบ highlight reels หมดเลยนะครับ วันนี้ก็เห็นหลายๆคนโชว์ skill ความเทพของตัวเองนะครับ แต่ก็แน่นอนเขาว่าเขาไม่ได้ไปสุดอยู่แล้ว เพราะว่าต้องการการบาดเจ็บด้วยนะครับ ผมก็สนุกมากครับ อันนี้คลิปนี้มีเพื่อนๆแนะนำมาใต้เมนผมก็มาดูให้แล้วนะครับ ใครอยากไปดูก็ไปดูได้ที่ Swish Cultures อันนี้เลยนะครับผมเป็นช่องoriginal ของเขานะครับผมก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าใครอยากให้ดูคลิปอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันครับ